กดไลค์แล้วนะคะทุกคน ใครเมาเมื่อกี้ก็ได้หมดเลยนะ
มาแล้ว
มาแล้ว เจ้าบ่าวหล่อมากค่ะ มาแล้วค่ะ
พี่ขอโทษทีนะ แต่งตัวช้า
เป็นไรเลยค่ะ
ขอโทษนะคะคุณพ่อขอโทษมาก
อะไรคะ
ๆยิ้มอะไรอ่ะ
อ่านคิดการ
ทำไมความรู้สึกเหมือนแบบเพิ่งออกทีวีครั้งแรกไงก็ไม่รู้
ตื่นเต้นเหรอ
ดูแบบบรรยากาศแบบ นี่เพิ่งเห็นห้องเลยเนี่ย
เอาเริ่ม อุ้ยมองกลางๆมองรวมๆ
กล้องไหน
ค่ะ อ่ะเริ่มนะคะก็วันนี้มาฉลองสมรสเนาะค่ะเป็นไงคะคอนเซ็ปต์ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ใช่ค่ะ ความรู้สึกคือแบบ <laughs> มันเหมือนเรา คือจริงๆเราก็แต่งงานที่ฝรั่งเศสไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมาครั้งนี้มันคือแบบแขกเยอะขึ้นแล้วก็การทำงานอะไรทุกอย่างมันเยอะขึ้นมันก็มีความตื่นเต้นมากเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าครั้งแรกนิดนึง
แล้วเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเหรอคะตื่นเต้นไหมคะเจ้าบ่าว
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ไม่เยอะใช่
ไม่เคยเห็นมาเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ตื่นเต้นครับก็ที่ฝรั่งเศสก็ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้คนน่าจะเยอะก็เลยตื่นเต้นนิดนึงครับ
ธีมวันนี้ธีมอะไรคะแบบดอกไม้
จริงๆวันนี้ที่ให้ Chic Planner จัดให้อะค่ะคือวุ้นบอกว่าเอาแบบที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ ให้เป็น feel ว่าคนเดาไม่ถูกว่าวุ้นจะจัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนจะเห็นวุ้นชอบประมาณแบบดอกไม้เป็น garden เป็น outdoor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าทางพี่กุ้งเขาก็บอกว่าอยากให้เป็นอะไรที่แบบแตกต่างออกไปให้คนแบบคิดไม่ถึงว่าวุ้นจะจัดแบบนี้เขาก็เลยเอาเป็น feel แบบArt Nouveau ค่ะใช่เป็น feel art แล้วก็จะเป็นแบบรอบด้านคือดอกไม้จะไม่ได้แบบเยอะมากแต่ว่าก็จะเน้นภาพอะไรต่างๆเน้นศิลปะ
พี่ก็บอกว่าสวยดีใช่ไหมคะ
สวยครับตามใจวุ้น
สวยสวยหวานหวาน
งานนี้แสดงว่าตามใจคุณทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่าง
ไม่ใช่งานนี้งานเดียวงานอื่นก็ตามใจ
โอ้
คือโอเคเราก็ถามเขาแหละว่าแบบอยากให้เป็นยังไงเขาก็เหมือนมีไอเดียแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าการจัดงานต่างๆก็น่าจะแบบไว้ใจเราอะไรเงี้ยอยากให้ผู้หญิงเป็นคน แนะนำมากกว่าเขาก็ได้หมดเพราะว่าเรื่องดอกไม้เรื่อง decoration เขาก็แบบไม่ได้ถนัดอะไรอย่างนี้แหละ จะให้เขาเน้นเรื่องแบบ after party แอลกอฮอล์หรือว่าพวกแบบ อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถนัดกว่า
ใช่
อะไรสวยที่สุดในงานคะถามเจ้าบ่าว จะถามว่าดอกไม้กับวุ้นอะไรสวยกว่ากันก็ไม่ได้
วุ้นอยู่เหรอ
เออ จริงๆก็ชินนะ
ค่ะแต่เราเห็นว่าเจ้าบ่าวก็ตั้งใจแบบว่าดูแลตัวเองเพื่อวันนี้ด้วยแบบจะได้หล่อๆ
ผอมลงเป้าผอมลง จากแรกๆคือตอนแรกที่คบกันก็คือแบบน้ำหนักจะประมาณแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหลังๆเริ่มแบบมีงานแต่งมีเริ่มออกทีวีมากขึ้นเขาก็เริ่มแบบรู้สึกเขาอ้วนมากเลยในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูแลตัวเองนิดนึง
จริง เป็นครับ
ค่ะก็คือดูแลตัวเองไงบ้างคะเจ้าบ่าวอยากฟังเสียงเจ้าบ่าวเยอะๆนิดนึง
เราก็กินดีๆนะกินดีๆคือวุ้นเป็นคนกินดีอยู่แล้วเขาก็สอนวิธีการกินให้มันแบบให้มันดีนะฮะก็พวกแบบของหวานพวกอะไรอ้วนๆก็ไม่ได้กินเขาก็ชอบเตือนทุกวัน ว่าอยากกินนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภรรยาดูแลดีภรรยาถูกแล้วเนาะดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีมากดีมาก
ยังไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยพอ
ก็ อย่างวุ้นเขาดูแลเรื่อง อาหารการกินใช่ไหมฮะแล้วก็แบบเรื่องแบบ รูทีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกอย่างแบบมัน healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็วุ้นเขาดูแลทุกอย่างแหละดูแลจิตใจด้วย
ดูแลจิตใจสำคัญสุด ไม่มันจริงอะเวลาคนเราแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือภายนอกเราก็ ดูแลตัวเองกันได้อะเนอะแต่ว่าเวลาที่เราแบบเจอเรื่องทุกข์ข้างนอกหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันเครียดพอกลับบ้านมาพอเจอหน้าคนของเราอะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบนี่คือบ้านที่อบอุ่นของเรานี่คือคนที่จะแบบเยียวยาจิตใจเราเวลาที่เราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็หายมันไม่ต้องใช้อะไรที่แบบ โอ้โหแบบเงินทองหรือว่าสิ่งของอะไรมากมายเลยแค่แบบ การอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขารู้จักเราดีแล้วก็รู้ว่าเราแบบต้องการอะไรก็พอแล้ว
คุณมูค่ะ4-5 ปีที่ได้รู้จักคุณ จนได้มาเป็น สามีภรรยากันเป็นยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็ consistent อ่ะตั้งแต่ต้นจนจบก็คือแบบตั้งแต่วันแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือไม่มีวันเปลี่ยนเลยเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วเขาสม่ำเสมอมากในการแบบดูแล เขา เอาใจใส่แล้วกันคุณเป็นคนเอาใจใส่ใช่ไหมอย่างที่เคยพูดไปแล้วคือเขายังเอาใจใส่ทุกวันนี้ยังเอาใจใส่อยู่เมื่อเช้าก็ยังถามว่าโอเคแบบทุกอย่างโอเคไหมบางทีก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ค่อยชินกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราตลอดว่าไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเจอแบบพี่ๆ press เนี่ยเขาก็จะถามว่าโอเคไหมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลตลอด
กับการที่
แล้ววุ้นล่ะคะ สามีดูแลวุ้นยังไงคะ
สามีดูแล
ดูแล ก็อย่างที่คิดอย่างที่วุ้นบอกไปว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกแล้วก็เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอเขามันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบหายไปเลยทุกอย่างมันเบาลงทุกอย่างมันแบบซอฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เขาเป็นความสุขของเราจริงๆคือไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเมื่อก่อนนี้แต่ว่าพอเราได้คบกันแล้วก็ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆแบบทั้งแบบเรื่องดีเรื่องความทุกข์เรื่องแบบที่แบบทำให้เราแบบหมดแรงหรืออะไรเงี้ยคือพออยู่กับเขาอ่ะมันก็เหมือนทำให้เราแบบกลับมามี energy มีพลังอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ามัน เหมือนกับเลือกคนไม่ผิดเลยอะที่มาดูแลจิตใจเราในเวลาที่เราต้องการเวลาที่เราอ่อนแอ
ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสแบบวันนั้นน้ำตาพรั่งพรูกันเลยวันนี้จะมีธีมแบบแนวไหน
ไม่มีแล้วนะ
จริงไหม
ไม่มี วันนี้คือแบบเน้นแบบปาร์ตี้เน้นแบบเจอเพื่อนเน้นสนุกสนานมากกว่าเพราะว่าจริงๆงานที่นู่นนะคะมันเป็นงานที่แบบอบอุ่นคนไม่เยอะมากแต่ว่าก็จะมีการแบบแลกคำสัญญาอะไรต่างๆมันก็จะบรรยากาศก็ซึ้งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาที่เมืองไทยเราก็อยากให้มันแบบ <laughs> คนมันเยอะอะเราซึ้งๆเราก็อาจจะซึ้งไม่ออก
จริงๆวันนี้
ก็ต้องดูก่อน
จริงๆวันนี้ทุกคนอยากได้ฟังคำมั่นสัญญาจากหนู
อีกรอบเหรอ
ว่าตรงนี้
จำไม่ได้
ไป
ไม่ก็เท่าที่เราแบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สัญญาว่าจะนี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันน่ะมันก็คือ
เอา
อยู่เคียงข้างกันแล้วก็ support กันทุกเรื่องอย่างเช่นแบบเขาต้องการอะไรเขาอยากแบบ อ่ะ support เรื่องความสุขแล้วกัน อย่างความสุขของเขาเขาอยากไปไหนเขาอยากทำอะไรเราก็จะสนับสนุนให้เขาแบบมีความสุข แล้วก็ถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่แบบมันทำให้เหมือนกับ เหนื่อยในชีวิตหรืออ่อนแอหรือว่าเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นส่วนที่แบบ support เติมเต็มให้เขากลับมามีพลังงานอีกครั้งมันก็คือ basic แหละเหมือนทุกคนในครอบครัวแต่ว่าก็คือสัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดแล้วก็คือ5 ปีเป็นยังไงที่อยู่บอกเหมือนเดิมก็คือ <laughs> ก็ยังจะเหมือนเดิมจะไม่เปลี่ยนไปไม่แบบคืออยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับยูแล้วก็ อยากให้ อยากให้เราเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไปเพราะว่า มันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับ ความรู้สึกของเราสองคนแล้ว
โอ้ย ใจวุ้นหมดจะไม่มีน้ำตา
ไม่มี
แกแถลงยังจะมาแล้วพี่
ยัง
แล้วคุณนิกล่ะคะอยากบอก
ผมนะก็ คือจริงๆแบบความสุขอย่างที่วุ้นเนี่ยเคยพูดเอาไว้คือความสุขมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากคืออย่างความสุขของวุ้นเนี่ยคือว่าการมีคนแบบดูแลกันและกันตั้งแต่เช้าจนเย็นใช่ไหมที่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากทำให้มันทุกวันแล้วก็จะสัญญาว่าจะทำทุกวันกับวุ้น
ขออนุญาตสอบถามเรื่องมีทายาทเนาะสัมภาษณ์แล้วว่าวางแผนอะไรเงี้ยหลังจากนี้จะยังไงบ้างคะ
คือตอนที่เราคุยกันว่าเราจะมีไหม เราสามารถมีได้ไหมในอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็บอกนิกว่า วุ้น ไม่สัญญานะว่าวุ้นจะทำให้ได้ 100% แต่วุ้นก็จะพยายามเพื่อแบบเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นวุ้นรู้สึกว่านิกเขาอยากมีวุ้นก็จะทำให้นิกมีความสุขในเรื่องนี้ ก็แต่ว่าอย่าคาดหวังเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าสุขภาพเราหรือว่าอายุเรามันก็ไม่ได้น้อยแต่นิกเขาก็ให้กำลังใจเราตลอดว่าคือมัน ไม่ได้เป็นหลักนะสำหรับการแต่งงานเราไม่ได้แบบเฮ้ยเราแต่งงานเพื่อมีลูกหรือว่าเพื่ออะไรแต่ว่าอยากแต่งงานเพื่ออยู่กับเราแต่ถ้าเกิดมีก็คือถือว่ามาเติมเต็มครอบครัว
อยากมีทายาทเพราะว่าจะได้เติมเต็มอย่างนั้นนะคะ
จริงจริงคือ ผมคิดว่าวุ้นน่าเป็นแม่ที่ดี ก็เลยคิดว่าแบบถ้าสร้างครอบครัวของเขาเนี่ยมันก็ได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เขาน่าเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆก็เลยอยากมีครอบครัวของเขาถ้าได้
มีสักกี่คนดี
หนึ่ง
ถามว่าเราถามยังถามหรือยัง
โสดตัดบทเหรอยัง
โอเคโอเค
เท่าที่คุยกันก็บอกว่าคนเดียวก็น่าจะไหวสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเหมือนกับ ที่เราดูความเป็นจริงด้วยค่ะว่าถ้าเราอายุเท่านี้ถ้ามีอีกคนเราอาจจะโตเกินไปลูกก็จะโตอะไรอย่างเงี้ยก็คนเดียวก็พอ
คือนิกมองไม่วางตาเลยนะ ต้องโหลดตายเลย สไตล์เรียบ